สวยจังเลยลาลายดาสวยจังเลยลาลายดาสวยจังเลยฉันหลอสวยแฮงลีเตี่ยวหล่อจังเลยชอลายดาหล่อจังเลยชอลายดาหล่อจังเลยฉันหลอสวยเล่าเตี่ยว คิดถึงจังเลยอายัมเรนเดคิดถึงจังเลยอายัมเรนเดคิดถึงจังเลยฉชนโลสวยใจถึงเต้ยา่ามีเวลาไหมไอเชนชิลามีเวลาไหมไอเชนชิลามีเวลาไหมฉชนโลโซยงจงมีข้าวยำ ฉันไม่อยู่บ้านนาเองมามันนีูฉันไม่อยู่บ้านงาเองมามันนีูฉันไม่อยู่บ้านฉันรสอสซยเ์เขาอ่ำอยู่เฮิร์น